สามสิบสี่สิบปีแหละ
เออกูใส่นี่
นั่งซึ้ง
ตายเจเจ
กูใส่
เมียถาม
กูใส่ตั้งหูเทพอยู่วะ
คิดอะไรอยู่ อ๋อผมคิดถึงคำพูดพ่อคุณตอนตอนนั้น
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยเอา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 
เสร็จกูดิเงี้ยเสร็จกูดิเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ติดคุก
โอ้โหเหี้ย
ห้าปี
โอ้ยเฮียโดน
เยอะ
ป่านนี้
นัดดูยิงเลือดไหลเป็นน้ำเลยเฮีย
น่าจะพ้นทุกข์ไปแล้ว
ตาบอดแล้วมองไม่เห็นเลยจนเจ
โอ้โดน
กูบอกแล้วเสร็จกูวิ่งยังวิ่งมาอย่างเงี้ย
คือยิงไปแบบจบเลยอะ
ก็เมนของมันเลย
เลือดไหลเป็นน้ำโจกๆเลย
จะริวยังไงจะริวจะริวจะริว ย้ายฝั่งเหรอ
ไอ้
นั่นแน่ อะไรอะไรกูตัดก่อนแล้วหนึ่ง
ไอ้มันบ๊อบสะท้อน
ไม่ได้ปั๊บโคบพัด
ว้าย
เฮ้ยพวกเขาเยอะไปวะจ้า
จันเจไปไหนอ่ะ
ผมล่วงแล้ว
โอ้โห
หัวส้มไงแม่งเป้านิ่งด้วย ถมถมเต็มเลยทีเนี้ย
ส้มกันทั้งคู่มึงอ่ะ
เอาล้มแล้วเหรอ โอ้โหล้มสี่ห้าเฮียโอ้โห
แก๊งหัวส้มแก๊งหัวส้ม
เหมือนเซิร์ฟไหนวะที่หัวส้มอ่ะ
แต่ยูบอกกูรอยิงลดเลือดอย่างเดียวเลย
แล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ตุ๊ด
เฮ้ยทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูโดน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 
ผมบอกแล้ว เอาเลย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 
เอารวมหมด เฮ้ยหนีดิจะอยู่อยู่เพิ่งโอ้โห
โอ้ยโอ้ยผมบอกแล้ว
ตอนแรก
บางบางบาง
ผมรวบแล้ว
ไอ้ผมโดดผมโดดผมโดดห้ามปั๊มผมโดดห้ามปั๊มอยู่จานแฮปเว้ยกอด
skill หมดฝันดีครับ skill ดำ ไม่มี damage นะโอ้
เออมาดิโป่งติดอุ้ยเยียดยิงทะลุโป่งเลยเหรอ
เฮ้ยใช่เปล่ายิงลูก
เฮ้ยใจผมเองผมเองไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ส้มใส่เล่นหัวส้ม
ยิงทะลุ
โอ้โหเด่นหัวส้มย้ายฝั่งมา
ไอ้บ๊อบเอามาตะว่ะแต่ยู
เรียกผมไปบัง ไม่รู้ใคร
ไหนไหนใครโป่งไหนใครโป่งขอยิงหน่อย
โอ้โห เสียใครกดกูนักหนาเนี่ย
โดนโดนดิ
ตัดแล้ววิ่งครับวิ่งครับ
เดี๋ยว เราเป็นความแค้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โดนโดน
ไม่เอ้าไอ้เหี้ยกูโดนแม่ง
ถังถังเขาตี
เฉยที่หาย
ตีอาจารย์
เอาดิเอาดิเอาดิเอาบังอะเอาบังอะเอาบังอะไปไหน
ราชโป้ก็มา
เอาลูกหมดนอนแท่นเอ้ยน่าเกิด
ไปรูปร้อยไปรูปร้อยไปรูปร้อย
วิ่งกันหมด
รูปร้อยรูปร้อย
อะไรรูปร้อยอะไรมิดร้อยเหมือนกัน
จานรูปร้อยอยู่ โอ้ยโอ้ย
เอาลงหมดแล้วตรงนี้ลงหมดนะ
รอดแล้วไปแล้วกู
แต่เด่นยังไงแต่เด่นอ๋อหนึ่ง
บังห้ามปั๊มแบบบังบังปั๊มหน่อย
ปั๊มเลยอ่ะมัน ปั๊มอันนี้อยู่
โอ้โหทั้งปืนเด็ก
โอ้ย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 
อะไร
เอารวบแล้ว
ตายแล้ว
รวบแล้ว เอาแต่เล่นมาไหนอะเฮ้ย
เอาดิเอาดิ
วิ่งหนีดิ วิ่งหนี ไปแล้ว
สะอาด
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เดินไปก้าวนึง
ล้มโอ้ยเหี้ยไม่โดน
เอ้ยเอาเก๊กไปโอ้โหเอาเก๊กมาเอาเก๊กมาเอาลูกโป่งไปเอาเก๊กมาแลกกัน
โดนไอ้เหี้ย
รวบเยอะรวบเยอะรวบเยอะ เก๊ก
เอาลูกโป่งไปเอาลูกโป่งไป โอ้โอ้โดนสิงหายแล้วโดนสิงหายแล้ว เที่ยววับกูหมดตลอดเลยวะ
รวบแล้วจาน รวบต่ออีกทีเอา รวบอีกที
เออห้า skill อยู่ห้า skill อยู่
โอ้ควยลงควยอะไรกดกันมั่วหมดเลย
ระวัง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 ห้า skill อยู่นะ
ก็ฝันอ่ะเอาเกินทำอะไร
ห้า skill อะไร
อะไร
ว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละตี้กูหมดแล้วไม่ใช่ละเหลือกูคนเดียวแล้ว ไอ้จานยุงไปไหน จานยู โต
พอพอพอ
โอ้จานกูลบเก้าสิบ
ทำงานทำงานกัน
ผมลบสามแปดเองนะ
โอ้ผมลบเก้าสิบผมเปิดหมดเลยอ่ะไปไปไปพอดูหนังอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นเพี้ยน เฮ้ยใจเย็นเพี้ยน เอาวาร์ปหนีแม่งไอ้เหี้ย ปีนี้แม่งเถื่อนไอ้สัตว์